สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chayanin Laoburi เลขที่5 ชั้น ปวส.2/3 ค่ะ
นางสาวชญานิล เหล่าบุรี ปวส.2/3 เลขที่5 อาจารย์นราภรณ์ เจริญชัย อาจารย์ผู้สอน หน่วยที่1 กระบวนการคิดเชิงออกแบบ เนื้อหา 1. ความสำคัญของการคิดเชิงออกแบบ 2. ประโยชน์ของระบบการคิดเชิงออกแบบ 3. กระบวนการของการคิดเชิงออกแบบ 4. โมเดลเพชรคู่ ความสำคัญของการคิดเชิงออกแบบกับองค์กรในยุคปัจจุบัน การบริหารองค์กรเองนั้น การประยุกต์เอารูปแบบกระบวนการของการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking Process มาใช้อาจทำให้รู้จักคิดวิเคราะห์ในปัญหาที่เกิดขึ้น รู้อย่างถี่ถ้วน ถ่องแท้ ละเอียด ซึ่งบางครั้งทำให้เราอาจรู้ถึงปัญหาที่แท้จริง ทำให้เรารับจุดปัญหาได้ถูกต้องและมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นลำดับ มีการคิดวิเคราะห์แก้ไขอย่างถี่ถ้วน และรอบด้าน ทำให้เราสามารถมองเห็นวิธีการแก้ปัญหาต่างๆได้รอบมุมหลากหลายมุมมอง และทำให้การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การนำเอากระบวนการของการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Process เห็นผลชัดเจนและเข้าใจได้แจ่มแจ้งกว่ากระบวนการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ผู้บริโภค ตลอดจนตอบโจทย์ที่ผู้บริโภคต้องการรวมไปถึงสามารถผลิตสินค้าและบริการขึ้นมาเพื่ออุดรูรั่วของตลาดนั้นๆ ตลอดจนสร้างนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นก็ได้ ในยุคที่มีการแข่งขันทางธุรกิจสูงนี้ ใครๆต่างก็ขวนขวายที่จะหาทางคิดผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคให้มากที่สุด ตลอดจนคิดหาวิธีทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ยอดเยี่ยม เลยทำให้องค์กรมีการนำเอาการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Process มาใช้ในธุรกิจของตน รวมไปถึงองค์กรระดับโลกอย่าง Google Apple หรือแม้แต่ Airbnb ที่นำเอากระบวนการคิดรูปแบบที่ไปใช้ในองค์กรจนประสบความสำเร็จ ประโยชน์ของระบบการคิดเชิงออกแบบ ฝึกกระบวนการแก้ไขปัญหาตลอดจนหาทางออกที่เป็นลำดับขั้นตอน กระบวนการนี้ทำให้เรามองเห็นอย่างรอบคอบและละเอียดมากขึ้น มีทางเลือกที่หลากหลาย การคิดบนพื้นฐานข้อมูลที่หลากหลาย มีตัวเลือกที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด เมื่อเรามีตัวเลือกหลากหลาย ก็จะรู้จักวิธีวิเคราะห์ อาจทำให้เราสามารถเลือกทางเลือกที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด และมีประสิทธิภาพมากกว่า ฝึกความคิดสร้างสรรค์ การแชร์ไอเดีย ตลอดจนระดมความคิด ทำให้สมองเราฝึกคิด หลากหลายรูปแบบ หลากหลายวิธีการ หลากหลายมุมมอง รู้จักหาวิธีแปลกๆ ใหม่ๆ เกิดกระบวนการใหม่ตลอดจนนวัตกรรมใหม่ มีการคิดมากมายหลากหลายรูปแบบ ตลอดจนแชร์ไอเดียดีๆ มีแผนสำรองในการแก้ไขปัญหา การคิดที่หลากหลายวิธี นอกจากจะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ เลือกวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ก็ยังทำให้เรามีตัวเลือกสำรองไปในตัว โดยผ่านกระบวนการลำดับความสำคัญมา องค์กรมีการทำงานอย่างเป็นระบบ เมื่อบุคลากรถูกฝึกให้คิดอย่างเป็นระบบแบบแผน จะถูกปลูกฝังระบบการทำงานที่ดี ย่อมส่งผลให้องค์กรมีการทำงานอย่างเป็นระบบ กระบวนการคิดเชิงออกแบบ 1. เข้าใจปัญหา ขั้นแรกต้องทำความเข้าใจกับปัญหาในทุกมุมมองเสียก่อน ตลอดจนเข้าใจผู้ใช้ กลุ่มเป้าหมาย หรือเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการแก้ไขนี้ 2. การกำหนดปัญหาให้ชัดเจน เมื่อเรารู้ถึงข้อมูลปัญหาที่ชัดเจน ตลอดจนวิเคราะห์อย่างรอบด้านแล้ว ให้นำเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์เพื่อที่จะคัดกรองให้เป็นปัญหาที่แท้จริง กำหนดหรือบ่งชี้ปัญหาอย่างชัดเจน เพื่อแนวทางในการแก้ปัญหา แนวทางในการปฏิบัติการต่อไป 3. ระดมความคิด คือการนำเสนอแนวคิดตลอดจนแนวทางการแก้ไขปัญหาในรูปแบบต่างๆ 4. สร้างต้นแบบที่เลือก หากเป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรม นี่ก็คือการสร้างต้นแบบเพื่อทดสอบจริงก่อนที่จะนำไปผลิตจริง ขั้นนี้คือการลงมือปฏิบัติหรือทดลองทำจริงตามแนวทางที่ได้เลือก ตลอดจนสร้างต้นแบบของปฏิบัติการที่เราต้องนำไปใช้จริง 5. ทดสอบ ทดลองนำต้นแบบหรือข้อสรุปที่จะนำไปใช้จริงมาปฏิบัติก่อน เพื่อทดสอบประสิทธิภาพตลอดจนประเมินผล เสร็จแล้วก็นำเอาปัญหาหรือข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้นมาเพื่อปรับปรุงแก้ไข โมเดลเพชรคู่ กระบวนการของการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Process การนำมาประยุกต์ใช้และสร้างเป็นโมเดลขึ้นหลายรูปแบบ และหนึ่งในโมเดลที่นิยมมาใช้กับงานบริหาร ตลอดจนสร้างสรรค์การทำงานให้กับองค์กรก็คือ โมเดลเพชรคู่ หรือ Double Diamond ที่ได้รับความนิยมในระดับสากลนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วย 4D 1. Discover การทำความเข้าใจผู้บริโภคเพื่อมองเห็นถึงปัญหา 2. Define คัดกรองและจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องการจะแก้ไข 3. Develop ระดมไอเดียเพื่อแก้ไขปัญหา 4. Deliver นำไอเดียที่ดีที่สุดเพื่อไปพัฒนาต่อและทดลองใช้ กระบวนของการคิดเชิงออกแบบ Discover ค้นพบ ก่อนที่จะเริ่มกระบวนการคิดเชิงออกแบบ ทุกครั้งเรามักจะหยิบเอาปัญหามาเป็นโจทย์สำคัญ ในการเริ่มต้นขั้นตอนแรก บ่งชี้หรือกำหนด Define หลังจากที่เรามองเห็นปัญหาอย่างรอบด้านแล้ว ให้นำเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์เพื่อคัดกรอง Develop พัฒนา ขั้นตอนการพัฒนานี้เกิดขึ้นจากการระดมสมองเพื่อแชร์ไอเดีย เพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ นำไปปฏิบัติจริง Deliver เราจะเลือกวิธีที่ดีที่สุดเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาจริง ปฏิบัติจริงเพื่อตอบโจทย์ บทสรุป การคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking Process เป็นการประยุกต์วิธีการออกแบบผลิตภัณฑ์ บริการ ตลอดจนนวัตกรรมใหม่ๆ มาสู่การทำงานในส่วนต่างๆ ตลอดจนการบริหารจัดการองค์กรที่มีประสิทธิภาพ นอกจากการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Process จะเป็นประโยชน์สำหรับการคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ แล้วก็ยังเป็นประโยชน์ การทำงานที่จะช่วยให้บุคลากรมีระบบความคิดที่ดี พร้อมการหาวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆที่พัฒนาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรหรือสร้างแนวทางใดให้ไปสู่ความสำเร็จ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ